ครับผม ผม ต้นดอกแก้วแฟมิลี่ครับผม ผมจะมาละ มาการสาธิตการเข้าเกียร์ของ Hilux Revo Z Edition นะครับผม คันนี้ เป็นเขาเรียกว่า จาก จากห้าสปีดจากห้าเป็นหกนะครับผม นี่ครับหน้าปงหน้าปัด ไฟเลี้ยวจะอยู่ลักษณะซ้ายปกติครับ อันนี้คือไฟที่ปัด นี่คือไฟที่ปัด ทำไฟลงไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวจะอยู่ขวามือครับ ถ้าเป็นยุโรป หรือรถต่างประเทศ ไฟเลี้ยวจะอยู่ทางด้านซ้ายครับ ตามมาดูดีว่าการขับรถของรีโว ตรงนี้คือ ตรงนี้คือฝามือตรงฝาถังน้ำมันครับผม แต่ตรงนี้คือ กระโปรงหน้า นะครับ เรามาดูเริ่มแรกก่อนเลยนะครับผม ตรงนี้คือ คันเร่ง แล้วก็ เรามาดูนะครับผม เราดูฝั่งซ้ายมือ ขวามือก่อน ขวามือคือคันเร่ง จะมีสามนะครับ กลางคือเบรก ซ้ายคือคลัตช์ คลัตช์แล้วนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ ไม่ใช่เกียร์ออโต้ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผม จะเกียร์รูปคุณลักษณะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ของ Revo นะครับ รีโวจะเป็นเกียร์แบบนี้ครับ เป็นจากห้าเป็นหกสปีดนะครับ ผมว่าเกียร์ถอยจะอยู่ตรง จะอยู่ตรงข้างๆแกเกียร์สี่นะครับ พอพอเวลาจากเป็นหกสปีดปุ๊บ เกียร์ถอยจะอยู่ตรง ด้านของเกียร์หนึ่งนะครับ อันนี้คือความทำความรู้จัก คันนี้คือระบบต่างๆนะครับ อันนี้คือ อันแรกก่อน Eco Mode ระบบประหยัดน้ำมันนะครับ Power Mode เป็นระบบ คลัตช์ลื่น คลัตช์แบบเข้าเกียร์แบบ เข้าคลัตช์อย่าง ง่ายแบบลื่น ทำให้ความเร็วพุ่งได้นะครับ การเข้าเกียร์นะครับ ตอนนี้เราจะมาสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผม จะสตาร์ทยังไง ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ ถ้าสตาร์ทแล้วถ้าไม่เหยียบคลัตช์ จะสตาร์ทไม่ได้นะครับ ผมจะสตาร์ทสตาร์ทก่อนแบบไม่เหยียบคลัตช์นะครับ ผมจะทำเป็นมันจะเป็นยังไงครับ เอ๊ะ เป็นไงมีติด พอเราไม่เหยียบคลัตช์ รีโวเป็นระบบ power นะครับผม จำไว้ดีนะครับผม ก่อนสตาร์ทต้องเหยียบคลัตช์นะครับปั๊บอ่าตอนนี้รอบที่สองครับผมเหยียบ คลัตช์ปุ๊บแล้วก็สตาร์ทครับ เป็นไงเครื่องมาแล้วนะครับผมเป็นไงสตาร์ทติดแล้ว ต้องเหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับเพราะว่าไม่เหมือนรถ วีกงวีโก้ไบเอ็ก จะสตาร์ทได้เลยครับ แต่ก็ต้องเหยียบคลัตช์เพื่อป้องกันรถพุ่งไปข้างหน้านะครับผมอันนี้ไม่ต้อง อะไรครับเพราะว่ามี power ป้องกันการรถพุ่งนะครับผม ตอนนี้เราจะมาเข้าเกียร์ก่อนนะครับ เข้าเกียร์ถ้าก่อนเข้าเกียร์ครับ ไม่ใช่เกียร์ก็เป็นเกียร์ธรรมดาครับเกียร์ธรรมดาต้อง ก่อนเข้าเกียร์เหยียบคลัตช์ทุกครั้งนะครับผม เหยียบคลัตช์ผมจะเอามือมือมือเบรกลงนะครับผม เบรกเบรกมือลงแล้วนะครับ ทีนี้ผมจะมาเข้าเกียร์เกียร์แรกก่อนคือ เกียร์หนึ่งครับ รถค่อยๆเคลื่อนตัวไปเรื่อยๆนะครับผมขับในคูณอะไรนะครับ พอเกียร์หนึ่งปุ๊บเหยียบคลัตช์ทุกครั้งอ่ะเกียร์สองครับ ลงด้านซ้ายล่างนะครับผม อ่าพอมา เหยียบเข้าครับ เกียร์สามครับ ขึ้นแล้วนะครับผม ต่อไป เกียร์สี่ตรงลงมาครับผม อันนี้ขับคุณอะไรครับต่อไปเกียร์ห้าขวาขึ้นเกียร์ห้าแล้วครับผมขวาขึ้นแล้ว นะครับ ต่อไปเกียร์หกเหยียบคลัตช์ เนี่ยเกียร์หกครับ เกียร์หกแล้วครับผม ง่ายครับการขับรถไม่ได้ยากไม่มีอะไรมากครับผม การขับรถของรีโวของผมเป็นรถสี่ประตูครับ อ่าจอดรถ ปลดเกียร์ว่างครับเกียร์อยู่ตำแหน่งว่างแล้วก็ดึงเบรกมือปุ๊บ เป็นไงครับเบรกมือ ถ้าเราเข้าเกียร์ถอย เกียร์ถอย ถ้าดันไม่สุดครับมันจะเป็นเกียร์มันจะเป็นเกียร์หนึ่งนะครับผม ถ้าเราต้องการ เกียร์ถอย ผลักซ้ายสุดนะครับผมจะทาทิศจะถอยหลังแล้วครับผม เป็นไงเกียร์ถอย ขอแล้วว่าผมเข้าเกียร์สุดเกียร์ถอยแล้วครับผม ของ Revo ครับผม แสงมันไอ้นี่ไปเพราะว่ามันไม่ใช่ฤดูฝนนะครับ ผมจะเอาอีกรอบนึงนะครับผม ก่อนเข้าเหยียบคลัตช์ก่อนนะครับ เกียร์หนึ่ง ไปเดินหน้าแล้วครับผม ต่อไป เกียร์สองครับ ต่อไปเกียร์สามครับ ต่อไปเกียร์สี่ครับ ต่อไป เกียร์ห้าครับผม ต่อไป เกียร์หกครับผม อ่าเบรก เกียร์ว่างครับ เข้าเกียร์ถอย เหยียบคลัตช์ครับ ผลักไปทางซ้ายสุด รถมันจะถอยหลัง ผมจะถ่ายรีวิวนะครับผม อ้าวพอดีลูกว่างพอดีไม่มีรถเลย ถอยได้ ถอยยาวเลย ถอยยาวๆกระจกมองข้างก็มีให้หมดกระจกทางซ้ายทางด้านซ้ายมองข้างได้หมดครับ ทีนี้เราเข้าเกียร์ถอยครับ <laughs> อ่ะผมพอแล้วผมจะกลับกลับแล้วนะครับ อ่ะเข้าเกียร์ว่างผมดึงเบรกมือแล้วนะครับผม จบขอจบเพียงแค่คลิปนี้ก่อนนะครับ พบกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดสับสับสับสไครต์ด้วยนะครับผม พบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ